ก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ นักเรียน ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้ผมก็ มีโอกาสเนาะก็ จะมาอัด เทปเนาะ เพื่อตอบ question ต่างๆให้แก่เพื่อนๆนะครับว่า ท้องถิ่นสองห้าหกหกเนี่ยจะสอบตำแหน่งไหนดีจากที่ผมโพสต์เข้าไปในกลุ่ม ไอ สอบกพสอบนักพัฒอะไรของผมนะที่มีคนอยู่หมื่นกว่าคน นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ทักมาถามคนหลายหลายคนนะครับว่า จบวุฒินี้วุฒินั้นอ่าจะ สอบตำแหน่งไหนดีนะครับเราก็ไปดูกันเลยนะครับ แต่ผมก็เกริ่นก่อนนะครับว่า มันเป็นแค่การ คร่าวๆนะตราบใดยังไม่มีตาคุดมายืนยันเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าไป ไปปักใจว่า เนี่ยมันจะเปิดสอบตามวันนี้ที่กำหนดไว้ อันนี้ผมยังไม่แนะนำให้ไปปักใจเชื่อ นะครับแต่ จากประสบการณ์เนี่ย experience เนี่ยที่ ผ่านมานะผมก็เห็นว่ามันก็ตรงตามที่มันหลุดมานะ เพราะว่าเขาตั้งใจให้มันหลุด นี่พูดความจริงนะเขาตั้งใจให้มันหลุดนะครับ ก็ที่คาดว่าจะเปิดเนี่ย ประมาณ เนี่ยกลางมกราเนี่ยไม่ไม่เกินนี้อย่างช้าเนี่ย ต้นกุมภา นะครับ ที่ที่เขา พูดพูดกันมานะครับที่ไปอบรมที่ ไอ้ตรงท้องถิ่นน่ะตรงหลังโรงกษาปณ์แถวปทุมธานีนะครับ เราก็เข้าเรื่องเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สิ่งที่จะผมจะพูดเนี่ยคือครูผู้ช่วยนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ สังกัดอบต.สังกัดเทศบาลสังกัดอบจ.เนี่ย อันนี้คือ confirm นะครับว่า เปิดสอบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าครูขาดแคลนมากนะครับ สำหรับอปทนี่หาแทบไม่ได้ หายากมากนะครับส่วนใหญ่เป็นลูกจ้างภารกิจนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะหนีไปสพทกันหมดนะครับไอ อะไรศึกษาขั้นพื้นฐานไอพวกส ต่างๆนะครับ มีสพมสพปอะไรเงี้ยนะครับครูผู้ช่วยเนี่ยพวกเนี้ยอาจจะเปิดสอบหมดเลย นะครับแล้วก็ ก็ต้องอาศัยใบประกอบวิชาชีพของครูถึงจะสอบครูได้ ไม่ใช่ว่าสมมุติเราจบรัฐศาสตร์ อ่าจบนิติศาสตร์ แต่อยากเป็นครูสังคมอย่างเนี้ย ท่านไปสอบได้ครับแต่ถ้าท่านสอบผ่าน ท่านก็ไม่ได้บรรจุเป็นข้าราชการเพราะว่าเงื่อนไขไม่ตรงตามที่กพกำหนดนี่เตือนด้วยความหวังดีนะ เพราะว่า มันมีลูกศิษย์ผมนี่แหละ ไปไป สมัครสอบอยากเป็นครูเขาบอกอยากเป็นครูก็ ไปสอบแล้วสุดท้ายก็ ไม่ได้อะไรสอบผ่านด้วยนะ สุดท้ายเนี่ยพอไป ไปยื่น ใบยื่นอะไรเงี้ยไม่มีใบประกอบวิชาชีพเนี่ยดิสดิสล็อก ดิสทันที ใช้ไม่ได้ทันทีนะครับก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับแต่ไอ้พวกทั้งยี่สิบเอ็ดตำแหน่งเนี่ยผมผมจะไม่แนะนำอะไรมากเพราะว่า ผมไม่ได้ถนัดด้านครูมากนะครับผมก็สอนเด็กทั่วไปธรรมดาติวเตอร์ธรรมดาเนี่ย นะครับ นะครับต่อมาเนี่ยก็เป็นพวกนวกต่างๆแหละนักวิชาการ ถ้าขึ้นต้นด้วยนักวิชาการเนี่ยจะเป็นสายสามนะเขาเรียกกัน แต่ถ้าเป็นจพงเจ้าพนักงานเนี่ยจะเป็นสายสองก็คือจะอยู่ระดับที่สองนะครับ แน่นอนครับผมผมพูด ผมพูดยืนยัน อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพวก นักพัฒนักวิเคราะห์หรือนักที่มันเปิดเมื่อปีสองห้าหกสี่เนี่ย ผมยืนยันนอนยันเลยยังไงก็เปิดไม่ได้ เพราะว่า มันยังไม่สิ้นอายุ นะครับมันขึ้นอยู่สองปีอ่ะเพื่อนๆคือ เขาจะเปิดค้างบัญชีไว้อย่างนั้นนะสองปีนี่คือ โปรเซสกระบวนการของอปทเลย ไม่ใช่ว่าอยากเปิด ปีนี้อ่ะตำแหน่งขาด ตำแหน่งขาดก็จริงครับแต่เปิดไม่ได้ นะครับไม่ใช่ว่าอยากเปิดก็เปิด คือเปิดกรอบเนี่ยมันมันต้อง ใช้เวลาแบบเซิร์ชหา ถ้ามันว่างเกินสิบที่ขึ้นไปเงี้ยอ่ามันถึงจะเปิดสอบได้ นี่เป็นความรู้พื้นฐาน นะครับ มาเข้าเรื่องนะครับ ส่วนมานักวิชาการศึกษาเนี่ยที่ ที่มันจะสอบได้ทุกวุฒินะ นักวิชาการศึกษาเนี่ยนะมันจะสอบได้ทุกวุฒิเพราะว่า ข้อสอบภาคขอมันยาก ผ่านภาคกอมันเจอภาคขอมันร้องผมบอกเลย ก็จะถามเกี่ยวกับ โรงเรียนนั่นแหละว่าการศึกษาเนี่ยมีกี่รูปแบบอ่ะ ก่อนวัยเรียน อ่ะอนุบาล ประถมต้นประถมปลาย เนี่ยมัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็ระดับอะไร อนุปริญญาแล้วปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ย ประมาณนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็ มี อะไรอีก ที่ได้ทุกอันนะครับ ก็เป็น ในส่วนใหญ่คนมันจะออมาเยอะนะนักวิชาการศึกษา นะครับแต่อันนี้เขาเรียกหมดบัญชีแล้วนักวิชาการอันนี้อาจจะมาอีกรอบ นักวิชาการสาธารณสุขอาจจะมาอีกรอบเพราะว่า เหมือนเดิมครับเพราะว่า <laughs> ส่วนใหญ่ไปเป็นหมอกันทำงานโรงพยาบาลได้เงินเยอะกว่าขึ้นเวรก็ได้บานแล้วแต่แต่เวลาในการ enjoy ในชีวิตก็จะน้อยนิดนึง นะครับแต่ถ้ามานักวิชาการสาธารณสุขเนี่ยก็มั่นใจนะครับว่า น่าจะพอมีเวลาได้ใช้ชีวิตบ้างนะครับถ้าสมมุติใครเป็นคนชอบ enjoy กับชีวิตชอบใช้ชีวิต เปิดอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็มานักวิชาการสาธารณสุขได้นะครับและคือท่านสอบผ่านกกับขอเนี่ย ยังไงก็ ก็เรียกเรียกร้อยเปอร์เซ็นต์ผมยืนยันนอนยันเลยเพราะว่า จากประสบการณ์นะครับเรียกหมดทุกปีนะครับ เนี่ยนี่ผมก็มองผมผมผมจะโฟกัสสำหรับสายที่เพื่อนๆสอบ ที่สามารถสอบได้นะเป็นวุฒิทั่วไปอะไรเงี้ย เนี่ยวุฒิทั่วไปเนี่ยก็มีแค่เนี้ยนักวิชาการศึกษาก็สอบผ่านก็รับหมดเหมือนกัน จริงเชื่อผมทำงานอยู่กองการศึกษากับ กองการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมเป็นหลัก แล้วก็ อาจจะไปแฝงตัวอยู่โรงเรียนแต่เราสังกัดกองการศึกษา ประมาณเนี้ย ไอ้พวกไอ้เนี่ยมันนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยอาจจะต้องมีใบ คล้ายๆใบประกอบวิชาชีพอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ ระบุในตอนประกาศสอบว่า นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยเงื่อนไขในการสมัครสอบเนี่ยใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ นะนิติกรก็ ก็เรียกหมดบัญชีเหมือนเดิมนิติกรนี่สอบสอบยากนะ ใครเป็นนิติกรท้องถิ่นเนี่ยก็ เงินก็ไม่เยอะเท่าศาลนะแต่ก็ ความสบายใจเยอะกว่าพูดประมาณเนี้ยกลางๆนะครับก็ใครจบน้องๆคนไหนจบนิติเนี่ยก็ มาสอบได้นะไม่เสียหายภาคขอเนี่ย เนี่ยผม ผมย้ำเลยนะภาคขอไม่ต้องไปอ่านหรอกถ้าใครจบนิติกรมันมันมันสอบผ่านทุกคนแหละ ใครแยกคำสั่งทางปกครองเป็นเนี่ยกฎระเบียบข้อบังคับประกาศอะไรเงี้ยเป็นกฎหรือเป็นคำคำสั่งทางปกครองเนี่ย อะไรพวกเนี้ยยังไงก็สอบผ่านแล้วไปเน้นภาคกอังกฤษ คณิต ไทย ไปดูเทคนิคที่มันทำข้อสอบให้ได้มันได้ไวๆแล้วมันถูกอย่างนั้นน่ะ พอเลยนะครับ ประมาณนี้ก็เป็น เป็นสายสองเนาะสายสองเนี่ย ผมเนี่ยภาวนาอยู่นะอยากให้มันสอบเจ้าพนักงานธุรการเปิดสอบ แต่ก็ยังว่าเจ้าพนักงานธุรการก็ มันต้องแบบที่ผมบอกเพื่อนๆคือมันต้อง สองปีสำหรับบัญชีนั้นให้มัน ตกไป มันถึงจะเปิดสอบไม่ได้ เราจะไปเจอหน้าเจ้าพนักงานธุรการเนี่ย ในอีกสองปีข้างหน้าคือปีหกเจ็ดหรือหกแปดเลยหกแปดเลย ซึ่งตอนนั้นอ่ะอายุเราก็เท่าไหร่แล้ว <laughs> นั่นแหละ ก็เลย แล้วแต่นะครับใครจะระหว่างเนี้ย เพื่อนๆก็ไปหาสอบสำหรับใครอยากเป็นข้าราชการนะครับก็ เนี่ย ก็มาอีกแล้วเนี่ยใครมีวุฒิสาธารณสุขเนี่ยอยากจะ สอบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มาได้เจ้าพนักงานสาธารณสุขก็ เริ่มเริ่มในหนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ สายสองจะจะค่อยใช้เวลานานในการ ไต่เต้าเงินเดือนแต่ เปอร์เซ็นต์สอบติดได้ติดบ่าเนี่ยมันสูงกว่า แต่สายสามก็ ถ้าใครมั่นใจในศักยภาพตัวเองเนี่ยก็ไปสอบเถอะมันไม่ยากจริงๆมันยากแค่ภาคกอ ถ้าเราได้ภาคกอเนี่ย เหมือนเหมือนชิวๆเลยภาคขอนี่นอนมาเลย ไม่ไม่ต่างกันเลยภาค ผมเคยสอบนะภาคสายสองเนี่ยภาคขอสายสองกับภาคขอสายสามเนี่ยไม่ต่างกัน แต่มันต่างกันที่ภาคกอภาคกอของไอ้สายสองเนี่ย มันจะถาม แบบชิวอ่ะอ่ะประมาณมหก ปหกผิดปหกถึงมสามโอเน็ตอย่างเงี้ยเพื่อนๆไปดูเลยแบบ ตรรกศาสตร์เนี่ยมา ตรรกศาสตร์ แล้วก็เรื่อง แบบ ที่มันใช้ใน การทำงานเนี่ย ไอ เปอร์เซ็นต์เนี่ยมาเปอร์เซ็นต์มาตลอดแล้วก็เป็นการเชื่อมบัญญัติไตรยางศ์สามอย่างเนี้ย อ่ะมันเป็นความลับนะ ถ้าถ้าสมมติเพื่อนๆเทียบบัญญัติไตรยางศ์เป็นเนี่ย เรื่องเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆก็ทำได้ นะผมใบ้แค่เนี้ย พอเทียบบัญญัติไตรยางศ์เป็นเนี่ยก็ลามไปยันอนุกรมคอยดูนะ ถ้าใครอ่านลึกๆแล้วเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดว่ามันเป็นจริง จริงๆอนุกรมเนี่ยบางคนเนี่ยแม่งมองแม่งตอบได้แล้วทำไมมันมันทำไมมันถึงทำได้ นะเพราะว่าเขาเทียบนะ เขาเทียบตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเขาดูแป๊บเดียวรู้แล้วว่าต้องใช้วิธีไหนอะไรเงี้ย นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายหมอซะเยอะนะก็ ทันตะท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเงินบัญชีเนี่ยก็มาทั้งปีทั้งชาติ นะครับส่วนที่ วุฒิป.ตรีที่จะหวังจะมาสอบสายนี้ก็ บอกตรงนะไม่ยากนะรัฐศาสตร์หรือวุฒิ สื่อสารมวลชนหรือที่ ว่าเขาจะเอาทุกวุฒิเนี่ยสายสองไม่มีนะครับ เสียใจด้วยนะครับ นะครับนี่ก็ คือมาแนะนำให้ เพื่อนๆ ทราบเป็นคร่าวๆนะว่าเราจะเนี่ย ผมผมไล่สรุปให้นะ เผื่อใครจะแบบใจดีดูจนจบนะ คือครูผู้ช่วยอ่ะคือต้องมีวุฒิครูเว้ยผมพูดง่ายๆเลยต้องมีวุฒิครูมีใบประกอบวิชาชีพแค่นั้นสอบได้ อ่ะต่อมาเนี่ย ท้องถิ่นหกหกเนี่ยพวกวุฒิรัฐศาสตร์สื่อสารมวลชนหรือทุกวุฒิ ปอตรีทั้งหลายเนี่ยที่จะเอามาสอบได้เนี่ย แม่งมีอยู่อันเดียวเนี่ยคือนักวิชาการศึกษาจากประสบการณ์ที่ผมสอบมาแต่นักสังคมสงเคราะห์เนี่ย อาจจะต้องมีใบเคยดูแลคน ผู้สูงอายุหรือใบประกอบวิชาชีพอะไรของเขาเนี่ยเนี่ยแหละไอ้สองอันเนี้ยที่พอเราพอจะสอบได้คือเจ็ดกับสิบเอ็ด อ่าผมพูดตรงๆนะ แต่นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนักจัดการงานเทศกิจเนี่ยผมไม่เคย สอบผมก็ไม่รู้ว่าวุฒิอะไร แต่ส่วนใหญ่ก็ น่าจะเป็นวุฒิแนวรัฐศาสตร์น่าจะได้พวกนักป้องกันแนวนักจัดการอย่างเงี้ยถ้ามีคำว่านักจัดการเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะได้ทุกวุฒิเนี่ยจริงๆเนี่ยเราจะสอบได้เนี่ยเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดเนี่ยประมาณเนี้ย สอบได้ห้าห้าอ่ะหกอันนักสรรเนี่ยก็ได้ นะครับสิบสามก็ได้ใครจบพละชนหรือวุฒิโรงเรียนกีฬาทั้งหลายเนี่ยสอบได้ เนี่ยตั้งแต่เจ็ดถึงสิบสามเนี่ยผมมั่นใจว่าสองสี่หกเจ็ดตำแหน่งเนี่ย สายสองสอบได้แน่นอนไอ้สายสาม หลากหลายวุฒิเนี่ยสอบได้มั่นใจนะครับ ต่อมาสาย สายสองเนี่ย ต้องบอกว่าอ้ายทำใจไว้แล้วล่ะเลยนะครับก็คือ ต้องมีจบเฉพาะทางนะพูดแม่งง่ายๆเลยเราเพื่อนกัน นะ นั่นแหละประมาณนี้ วันนี้ก็ ก่อนจากเนี่ยก็ฝากกด subscribe ให้ครูด้วยแล้วก็ ให้น้องบอยคนนี้อ่ะ นั่นแหละแล้วผมก็จะ มาแนะนำเทคนิคดีๆ ให้เพื่อนๆทุกคน นะเพื่อนๆเนี่ย เข้ากลุ่ม Facebook Facebook ได้นะจะผมจะคอยโพสต์ข้อสอบในกลุ่มนักพัฒนา ชุมชนนักนักสอบกพแล้วก็ นักวิเคราะห์อะไรเงี้ยผมจะโพสต์ในกลุ่มเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ description ล่างแล้วก็ สำหรับเด็กรามเนี่ย ก็เข้ามาในกลุ่ม ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะ description ให้มาถามเกี่ยวกับข้อสอบอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็วางแผนการเรียนให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีคำคมหนึ่งที่อยากพูดนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งหยุดจนกว่าจะภูมิใจที่เกิดมาในชีวิตนี้ นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเพื่อนๆต้องพยายามสวัสดีครับ